มาดูกล่องรุ่นนี้นะครับ รุ่น S2 นะครับ รุ่น S2 Digital HD นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็มันไม่เชิงว่าใหม่มากหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นรุ่นระบบ HD นะ ก็คือมันไม่ใช่รุ่น SD ที่เป็นรุ่นเก่า อันนี้คือมันเป็นรุ่นใหม่ มันจะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ เปิดดูช่องธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ ช่อง 33 นะครับ ลองกด Info ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับ กล่องจานดาวเทียมนะครับ แล้วก็จานดาวเทียมนี่ เราอย่าเพิ่งทึกทักเอาเลยนะครับว่ากล่องเสียหรือว่าจานมันมีปัญหา อันดับแรกให้เราดูความแรงของสัญญาณนะครับ ช่องบนนะครับ ถ้าความแรงสัญญาณมันไม่ขึ้นสักเปอร์เซ็นต์เลย เราต้องมาเช็คดูตรงกล่องนะครับ ข้างหลังกล่องว่าสายสัญญาณแน่นไหมนะครับ เนี่ยมาเช็คข้างหลังตรงนี้นะครับ ข้างหลังตรงนี้ว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ มาดูนะครับว่าข้างหลังเนี่ย เรามาเช็คดูข้างหลังเนี่ยว่าแน่นไหมนะครับ โดยการหมุนนะครับ หมุนเข้าให้ลึกนะครับ หมุนนะครับ หมุนให้ดีๆนะครับ ถ้ามันหมุนไม่ดีแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นสักแอะเลยนะครับ ผม เดี๋ยวจะลองหมุนให้มันแน่นๆกว่านี้ดูนะครับ ผมบางทีอาจจะหลวมนะครับ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ทุกอย่างในการที่เราจะมาเช็คกล่องรับสัญญาณของเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมหมุนแน่นแล้วนะครับ ผมหมุนแน่นอย่างดีเลยนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นสัญญาณตรงนี้มานะครับ ตรงนี้นะครับรวมถึงว่ากล่องที่เราซื้อมาใหม่ คือเราอาจจะไปซื้อจากร้านมาใหม่นะครับเขายังไม่อัพให้นะครับ ผมพอเรามาเสียบปุ๊บมันจะใช้ไม่ได้นะครับ สัญญาณก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ที่เราจะแก้ไขตรงนี้นะครับ ผมจะบอกง่ายๆเลยนะครับว่าให้เราเอากล่องตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับเพื่อนบ้านนะครับ หรือตอนที่เราไปซื้อที่ร้านนะครับ ให้เขาอัพนะครับ ให้เขาเสียบที่จานของเขาให้เขาอัพให้เราก่อนนะครับ จากนั้นเรามาเสียบของเรากล่องรุ่นใหม่ตัวนี้มันจะอัพให้เองนะครับ จริงๆนะครับ มันจะอัพให้เองนะครับ พอถ้าเราไปซื้อมาปุ๊บเอามาใหม่ๆเอี่ยมๆเลย โดยที่เราไม่อัปเกรดหรือไม่ทำอะไรเลยนะครับ ที่ยังไม่เคยอัพ OTA เลย พอเอามาเสียบของเรา มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะครับผมนะ มันจะไม่ขึ้นสัญญาณไม่ขึ้นอะไรขึ้นมาเลย อันดับแรกให้เราเสียบให้มันแน่นนะครับ พอเสียบให้มันแน่นนะครับ ให้เราถอดปลั๊กนะครับ หรือเราปิดนะครับ หรือปิดกล่องนะครับผมจะทำการถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กเลยนะครับ ผมจะเอาแบบการถอดปลั๊กดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดปลั๊กเลยครับ ผมถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กปึ๊บดูนะครับจอดับไปแล้วนะครับ ตอนนี้จอดับไปแล้ว ตอนนี้จอดับไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองเสียบปลั๊กใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กใหม่นะครับ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กใหม่เลย นะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ทีนี้เครื่องเปิดมาแล้วนะครับ รอดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าเราถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่ลองดูนะครับ ว่ามันจะอัพ OTA ให้เราไหมนะครับ กล่องตัวนี้ก็เปิดได้ปกติแล้วนะครับทีนี้เราจะลองดูว่าพอเราเสียบปลั๊กใหม่แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับถ้าหากว่ากล่องของเรามันโอเคครับเห็นไหมมันจะขึ้นมาใช้ได้เลยเห็นไหมครับ จะขึ้นมาใช้ได้ปกติเลยนะครับผม นะเห็นไหมฮะ ใช้ได้เลยสมมติว่าผมจะลองเปิด89นะครับ89นะครับกด info ดูนะครับ เห็นไหมครับมันขึ้น อันนี้คือถอดปลั๊กขึ้นมาใหม่นะครับ หรือถ้าของใครเปิดแล้วมันไม่ได้นะครับถ้าเปิดแล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ ให้ทำการ ไปที่คำว่าเมนูนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไปก่อน หรือถ้าของใครนะครับ เปิด89แล้ว ดูนะครับ สัญญาณเต็มเปี้ยเลย นะครับสัญญาณเต็มเปี้ยแต่ไม่สามารถจะดูอะไรได้นะครับเนี่ย ไม่สามารถจะดูอะไรได้นะครับทั้งที่สัญญาณขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ความแรง คุณภาพสัญญาณขึ้นมา แบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ยแต่ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ให้เราไปที่คำว่าเมนูนะครับ เมนูนะครับแล้วมาที่คำว่าเครื่องมือ นะครับ เครื่องมือนะครับ แล้วกดไปที่คำว่าการตั้งค่าโรงงานนะครับกดการตั้งค่าโรงงานและกดตกลงนะครับ เลื่อนมาที่ตกลงนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วทีนี้ก็ปิดนะครับปิดรีโมทนะครับ กด power ตรงสีแดงเนี่ย กดให้กล่องมันปิดนะครับ กดปุ๊บให้กล่องปิดตอนนี้กล่องปิดแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ กล่องหน้ากล่องปิดไปแล้ว ทีนี้ ก็เปิดกล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับกดรีโมทปุ๊บหนึ่งครั้งไฟสีน้ำเงินขึ้นแล้ว นี้เครื่องเปิดมาเนี่ยรอสักครู่หนึ่งนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ตั้งค่าโรงงานนะครับ ตั้งค่าโรงงานแล้วก็ดูนะครับปิด กล่องขึ้นมาปุ๊บมันจะอัพให้เห็นไหมฮะ มันจะทำการอัพอัตโนมัติให้เรานะครับ เนี่ยกรุณารอสักครู่เห็นนะมันจะขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ รอสักครู่หนึ่ง ที่ผมบอกคือเป็นการแนะแนวทางนะครับ ว่ามันจะทำได้แบบไหนแบบไหนก็ทำตาม เครื่องมันเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันอัพเห็นไหมครับมันอัพอันนี้ให้ใหม่เลยนะมันอัพเมนูใหม่เลยนะครับอัพโลโก้ให้ใหม่นะครับ เนี่ย ช่วงสงกรานต์นะครับ ใช้ได้นะครับเห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย ลอง89ดูนะครับ89ใช้ได้ครับเห็นไหมกด info เต็มเหมือนเดิมตอนแรกเราเปิดช่อง89นั้นไม่ได้ใช่ไหมครับเห็นไหม ตัวนี้เป็นของ KU เราต้องเปิดไปที่ช่อง51นะครับ51เห็นไหมครับ51ก็ โอเคเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลดเสียงลงสักหน่อยหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ลองช่องทั่วไปนะครับ33นะ ดูซิปกติคือถ้าช่องพวกนี้ได้33พวกอะไรมันก็ต้องได้อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับช่องอื่นก็ได้ตามปกตินะครับผม จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คือ ถ้าใครมีปัญหานะครับก็มาทำลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากสบายสบาย และอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมจะ บอกนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ทำอย่างแรกถอดปลั๊กไม่ได้อย่างที่สอง นะครับคืนค่าโรงงาน นะครับอย่างที่สองคืนค่าโรงงาน นะครับการตั้งค่าโรงงานก็ไม่ได้อย่างที่สามให้มาอัปเกรดทางดาวเทียมนะครับ อัปเกรดทางดาวเทียมแต่ว่าพอดีว่ากล่องนี้มันอัพไปแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะอัพได้อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพดูนะครับจะลองดูนะ ทีนี้เราจะลองอัพนะครับ อัพดูนะครับว่ากดคำว่าเริ่มนะครับ กดเลยนะครับเลื่อนมาที่คำว่าเริ่มนะครับแล้วก็กดนะครับกดโอเค นะครับรอสักครู่หนึ่งมันอัพให้ไหม อัพไม่ได้เพราะว่ามันอัพไปแล้ว นะครับ มันอัพให้แล้วนะครับมันอัพให้แล้ว ทีนี้ผมลองปิดนะครับแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเปิดกล่องใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มันอัพไปแล้วเนาะทีนี้ก็เปิดมาใหม่ว่ามันจะอัพให้ใหม่ไหม นะครับเมื่อกี้ลองกดไม่ได้นะครับแต่เราต้องลองทุกวิธีทางนะครับนี่เปิดมามันอัพให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะจำรอบนี้ไว้จน มันมีเขาเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนซอฟต์แวร์เปลี่ยน เฟิร์มแวร์นะครับจาก psi ส่งมาให้ ในจานดาวเทียมแล้วก็จานดาวเทียมก็จะส่งเข้ามาที่กล่องให้มันอัพ OTA ใหม่อีกรอบหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเขาจะอัปเกรดของเขาไปเรื่อยๆนะครับอัพช่องอัพนู่นอัพนี่ของเขาไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นปัจจุบันตลอดให้เรานะครับผม นี่คือปัจจุบันณวันที่ 15 เมษายน 2566 2566ไม่ใช่63 2566 นะครับก็จะใช้ได้ปกตินะครับผม ช่องอะไรอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับผม ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค ทีนี้ลองไปที่เมนูใหม่ดูนะครับผมจะลองกดอัพอีกทีหนึ่งนะครับลองดูนะ ถ้าสมมุติว่าใคร ถอดปลั๊กแล้วไม่ได้ ตั้งค่าโรงงานก็ไม่ได้ มากด อัพ ผ่านดาวเทียมก็ไม่ได้นะครับ พอกดมาอย่างนี้ปุ๊บมันไม่ให้นะครับ ก็มีวิธีสุดท้ายคืออัพผ่าน อ๋อตัวนี้กดได้ครับเมื่อกี้มันกดไม่ได้นะครับ ตอนนี้กดได้นะครับ สมมติว่าของใครมันทำไม่ได้แล้วมาทำจุดนี้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้เข้ามาแล้วมาถึงตรงนี้นะครับอันนี้มันสามารถทำได้นะครับอันนี้ทำให้ดูสำหรับคนที่ ครั้งที่1ไม่ได้ครั้งที่2ไม่ได้ครั้งที่1คือถอดปลั๊กครั้งที่2เข้ามาที่เมนูนะครับ ครั้งที่2เข้ามาที่เมนูตั้งค่าโรงงานนะครับแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ถ้ามันไม่ได้ก็คือครั้งที่3คือครั้งนี้คือมาตรงนี้นะเดี๋ยวเอาใหม่นะมาตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดู เมื่อกี้ครั้งแรกคือถอดปลั๊กใช่ไหมครั้งที่2ตั้งค่าโรงงานถ้าไม่ผ่านก็มาอัปเกรดผ่านดาวเทียมนะครับแล้วก็มาที่เริ่มนะครับ ปุ๊บนะครับ พอกดโอเคสักครู่หนึ่งมันจะให้อัพนะครับ ให้เราไปกดที่คำว่าเริ่มนะครับผม อันนี้ให้ครั้งแรกไม่ให้ กดตกลงนะครับนี่ได้เหมือนกัน นะครับ ได้ครับได้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง 100% แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวมันจะบูตใหม่นะครับบูตใหม่ อัพครั้งนี้นี่ต่อไปมันคงจะไม่ให้อัพอีกแล้วเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุด นะครับเวอร์ชันล่าสุดเดี๋ยวมันจะบูตเครื่อง ปิดแล้วมันจะบูตใหม่ นะ มันจะบันทึกไว้นะครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ แสดงว่าผมสอนมานี่มันก็บางทีมันก็ไม่ให้อัพแต่ถ้าหากว่าของใครทำไม่ได้ของใครที่มันมีปัญหานะครับเราก็ลองมาทำ3ขั้นตอนนี้เลย3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายมันจะมีขั้นตอนสุดท้ายอีกครับถ้าหากว่าขั้นตอนนี้ไม่ได้นะครับอัพผ่านดาวเทียมไม่ได้ก็ต้องอัพผ่านออนไลน์นะครับ ได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะ ได้ตามปกติเลย นะครับช่องทั่วไปก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับไอช่องพื้นฐานช่อง3อมรินทร์อะไรพวกนี้จบเลยถือว่าจบงานได้เลย ไม่มีปัญหา โอเคพวกนี้ได้เลย ไม่ยาก ช่องที่เราต้องการอยากจะดูคือ 89 เนาะ89 ของเด็กๆ ถ้าพวกนี้ได้ก็คือจบปัญหาแล้วนะครับ นี่ครับ DLTV ไม่ถ่ายทอดเพราะว่าคงจะเป็นวันหยุดสงกรานต์ก็เลยไม่ถ่ายทอดนะครับ DLTV นะครับ โอเคทีนี้มาเป็น อย่างสุดท้ายนะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับวิธีสุดท้ายที่เราจะต้องทำนะครับถ้าหากว่ามันทำไม่ได้ให้เราไปที่เมนูนะครับ ไปที่เครื่องมือนะครับผม เครื่องมือตรงนี้มันจะมีอัปเกรดออนไลน์นะครับ อัปเกรดออนไลน์นี่มันไม่สามารถที่จะอัพได้นะครับตอนนี้นะครับมันจะต้องกรุณาเชื่อม Wi-Fi เห็นไหมครับ กรุณาเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi นี่มันจะต้องใช้ตัวนี้นะครับผม นี่ครับตัว Wi-Fi นะครับตัว Wi-Fi อันนี้มันใช้ได้เฉพาะ psi นะครับ ตัวอื่นผมไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือ Wi-Fi ของ psi เขาเรียกว่า Dongle นะครับWi-Fi Plus บวกนะครับ ของ psi นะครับ psi อย่างเดียวนะครับผม ใช้ตัวนี้นะครับ ด้วยการไปอัปเดตนะครับ อัพในนี้ ทีนี้เราจะมาเสียบนะครับ เราจะมาเสียบ Wi-Fi เข้าตรงนี้นะครับ เสียบ Wi-Fi ตรงนี้มันก็คล้ายกับ USB ของที่เราเสียบในคอมนะครับตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม แต่มันจะฟิตหน่อยนะถ้าซื้อมาใหม่ๆจะฟิตหน่อย แน่นนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับรอสักครู่หนึ่งเห็นไหมมันจะบอกว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้มันขึ้นมาแป๊บเดียว น่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับมันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นพอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราให้เราไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะกดเริ่มตรงนี้การตั้งค่า network ตอนที่เรายังไม่เสียบตรงนี้กดไม่ได้เลยนะครับผมตรงนี้จะกดไม่ได้นะครับมันจะเป็น จางๆนะครับพอเราเสียบตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันจะให้กดตรงนี้ พอกดตัวนี้ปุ๊บให้เรามาทำการนะครับ ทำการเชื่อมนะครับ เราเข้ามาตัวนี้เราก็ดูว่า Wi-Fi ของเราตัวไหนแล้วก็กดเข้าไปก็ใส่รหัสพอใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็กดเชื่อมนะครับ เชื่อมก็กดตรงสีแดงนะครับ เชื่อมมาปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับเชื่อมต่อพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่อัปเกรด แบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าไปใกล้ๆนิดนึงชัดๆ นี่คืออัปเกรดผ่านออนไลน์นะครับเราก็กด โอเคนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่าเริ่มนะครับผมก็กดโอเคนะครับปุ๊บสักครู่หนึ่ง เวอร์ชันล่าสุดแล้วอ๋อแสดงว่าตอนที่เราอัปเกรดผ่านดาวเทียมนะครับ เราอัปเกรดผ่านตัวนี้อัปเกรดผ่านดาวเทียม มันเวอร์ชันใหม่แล้ว ทีนี้ถ้าสมมติของใครที่ไม่ได้สมมติเนาะ ของใครที่ไม่ได้มาอัปเกรดผ่านออนไลน์นะครับก็ไปเสียบไอตัว Wi-Fi ของ psi เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเชื่อมต่อ network ตรงนี้พอเชื่อมต่ออย่างนี้ได้เสร็จแล้วนะครับเราก็ออกมาแล้วก็มาอัปเกรดแบบออนไลน์พอกดเริ่มมันจะอัปเกรดให้นะครับแต่ของผมมันอัพไปให้แล้วเมื่อกี้นะครับของผมอัพไปแล้วเมื่อกี้มันก็เลยไม่อัพให้อีกนะครับมันบอกว่าเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับสมมุติว่าของใครที่ทำแล้วไม่ได้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าทำแล้วมันไม่ได้ ให้เราถอด USB ตัวนี้ USB ของ Wi-Fi ตัวนี้นะครับถอดออก นะครับสมมติว่ามันทำไม่ได้นะ สมมุตินะครับ สุดวิธีแล้วมีวิธีสุดท้ายที่จะให้เลือกนะครับ ให้เราไปก๊อปนะครับ ไปก๊อปไฟล์ที่มันเป็นอัปเกรด เขาเรียกว่าอัพ OTA เรามาก๊อปเอาเราไปเอาซอฟต์แวร์นะครับไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตหรือถ้าใครไม่มีก็สามารถที่จะทักเข้ามาหาผมได้นะครับก๊อปใส่แฟลชไดรฟ์นะครับอย่าก๊อปใส่โฟลเดอร์นะครับ ก๊อปใส่ ในแฟลชไดรฟ์ไม่ต้องมีโฟลเดอร์อะไรก๊อปใน เข้ามาในแฟลชไดรฟ์โดยตรงเลยไม่ต้องไปสร้างโฟลเดอร์ไม่ต้องไปสร้างห้องนะครับ ก๊อปเข้ามานะครับจากนั้นพอเอามาเสร็จแล้วเอามาเสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้มานะ พอขึ้นอย่างนี้มาปุ๊บให้เราไปเลื่อนมาที่คำว่าตกลงนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับผม เอามาใกล้อีกนิดนึง นะกดตกลงนะครับจากนั้นมันจะให้เลือกนะครับเลือกว่าคุณจะอัพ เป็นแบบ KU นะครับหรือคุณจะอัพเป็นแบบ C band นะครับมันมีให้เลือกนะครับ มีให้เลือก ก็หมายถึงว่าผมไปก๊อปมาหลายตัวนะผมไปก๊อปมาหลายตัวนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกตัวไหนนะ ผมก๊อปมาเยอะเลยก๊อปมาอันดับแรกก็คือเราเลือกไปสักหนึ่งตัวก่อนก็ได้นะครับอันนี้ C band อันนี้พอดีตอนนี้ผมเสียบ เข้า C band นะครับเสียบเข้า C band นะครับผมก็มา C band ถ้าไป KU นี่ไม่ได้นะครับ KU นี่ไม่ได้นะ ถึงจะอัพผ่าน USB ที่เราไปก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับหรือถ้าใครไม่มีก็มาขอทางผมได้นะครับผมจะส่งไฟล์ให้นะครับก็ add ไลน์เข้ามานะครับ 0814704734 นะครับเป็นเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ add เข้ามาเลยแล้วก็ทักเข้ามาเลยครับเพื่อนทักเข้ามาแล้วผมจะส่งให้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกเป็นของ C band นะครับก็กด start นะครับเลื่อนลูกศรลงมาอีกครับกดเริ่มนะครับมันจะอัพปุ๊บ ถ้ามันล้มเหลวแสดงว่าของผมเนี่ย มันอัพมาจนเวอร์ชันล่าสุดแล้วมันเลยล้มเหลวนะครับ ถึงจะไป KU อะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว C band ก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าของผมมันอัพมาแล้วนะครับ ของผมเป็นจาน C band นะครับกดเริ่มปึ๊ดมันจะล้มเหลว ต้องเข้าใจนะครับว่าคืออัพเวอร์ชันล่าสุดแล้วเขาไม่ให้นะครับ ถึงจะอัพผ่านออนไลน์เขาก็ไม่ให้เพราะว่าล่าสุดแล้ว นะครับ มีแค่นี้แหละครับมีอันดับแรกคือ ถอดปลั๊ก แล้วก็เสียบปลั๊กใหม่ อย่างที่2ไปที่เมนู แล้วก็ไปตั้งค่าโรงงาน อย่างที่3อัพผ่านดาวเทียมนะครับอัพผ่านดาวเทียมนะครับ อย่างนี้ก็คืออย่างที่2เนาะ อย่างที่2อย่างที่3อัพผ่านดาวเทียม อย่างที่4อัพแบบออนไลน์ก็คือต้องแต่เราต้องซื้อนะครับ ต้องซื้อไอ้ Wi-Fi ของ psi นะครับ ในการที่จะอัพ แต่ตัวนี้นี่มันสามารถนะครับ มันสามารถที่จะเปิดในมือถือได้ สามารถเปิด YouTube เปิดอะไรได้เลยนะครับ ตัวเนี้ย YouTube ในมือถือสามารถเชื่อมกับมือถือได้ เอามือถือเป็นรีโมทได้นะครับ เชื่อมกับมือถือได้ เอามือถือเป็นรีโมท สามารถ ดู YouTube ได้หมดทุกอย่างเลย ดีมากเลยตัวนี้นะครับ ประมาณ 300-400 นะครับ แล้วทีนี้อย่างสุดท้ายก็อัพผ่าน USB นะครับ อัพผ่าน USB ตัวนี้ นะครับ นะ อันนี้คือวิธีสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็คือ ต้องมีวิธีเดียวคือไปปรับจานนะครับ บางคนอัพ ผ่านออนไลน์ได้ อัพผ่านดาวเทียมไม่ได้ อัพทาง USB ได้ แต่อัปเกรดทางดาวเทียมไม่ได้ พอเปิดมาก็ไม่มีสัญญาณ อันนั้นต้องไปปรับจานอย่างเดียวนะครับ ไปปรับจานอย่างเดียว ถึงคุณจะอัพผ่านออนไลน์ได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะดูได้ เพราะว่าจานของคุณมันองศาไม่ได้นะครับ นั่งทำยังไงจนตายก็ไม่ได้หรอกครับ ถ้าหากว่าไม่ไปปรับหน้าจานนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแนะนำแนะแนวเป็นแนวทางนะครับ อย่าคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าบางทีหน้างานนี่มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่าง บางคนบอกว่าทำตามแล้วไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่าหน้าจานของเรามันไม่ได้องศานะครับ อย่าไปคิดมากนะครับทำตามผมแล้วมันไม่ได้ ก็ต้องไปปรับหน้าจาน ถ้าปรับไม่เป็นก็ต้องเรียกช่างเลยครับ ตรงนั้นนะครับ คือบางอย่างเนี่ยบางทีเราทำอะไรมันไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทำ ไม่ได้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 ไม่ใช่นะฮะเพราะว่ามันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง เช่นสายนะครับ สายอาจจะมีปัญหานะครับ พวกสายนะครับ เนี่ยพวกสายสัญญาณอาจจะมีปัญหาแจ็คอาจจะหลวมนะครับแจ็คหลวมไหม นะครับ สายสัญญาณเนี่ยขาดในไหมหรือไปดูตรงหัว LNB นะครับ ถ้าหัว LNB มันขาดมันหัก หรือหัว LNB มันแตก ก็ต้องเปลี่ยนหัว LNB ที่อยู่ตรงจานใหม่ด้วยนะครับ อย่ามาทำแต่อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าแบบนี้มันได้ผ่านก็ต้องทำใจนะครับ ต้องคิดว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรอย่างอื่นนะครับ นอกจากที่ผมแนะนำมาแล้วนะครับ มันจะต้องมีอย่างอื่นด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะมีแค่เฉพาะที่เราแนะนำไปนะครับ มันอาจจะเป็นพวกจาน หัว LNB สายขาดข้างในอะไรเงี้ย เราต้องคิดเผื่อไปด้วย อย่าไปคิดอย่างเดียวต้องคิดหลายๆอย่าง ให้มันแบบละเอียดละเอียดนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากนะครับ ฝากไว้แนะนำได้แค่นี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ